เจ็ดปีที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงห้าปีแรกท่านมาจากการรัฐประหารยึดอำนาจจากพี่น้องประชาชนท่านเคยพูดเอาไว้บอกว่าจะอยู่ไม่นานจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในสองปีหลังเป็นสองปีที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงที่สองท่านประธานครับการดำรงตำแหน่งในครั้งนั้นเป็นการอาศัยกลไกของรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจจะเห็นได้ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นเจ็ดปีท่านมือไม่ถึงบริหารไม่เป็นการที่บอกว่าจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนั้นเป็นเพียงลมปากสิ่งที่ท่านทำมานั้นมีแต่ทุกข์เพิ่มหนี้เพิ่มและรายได้ของพี่น้องประชาชนกลับลดลงถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ผมเกรงว่าประเทศนั้นจะเดินทางไปสู่ความเสียหายได้ในอนาคตการใช้เงินงบประมาณของท่านในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมาส่งผลให้ระบบราชการนั้นมีความใหญ่โตมีขนาดใหญ่เกินความจำเป็นมีการใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากในขณะที่ภาคประชาชนนั้นเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเจนไม่ว่าเรื่องของจำนวนงบประมาณหรือเรื่องของอำนาจของพี่น้องประชาชนเมื่อดูจากงบประมาณรายจ่ายประจำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านตั้งไว้ประมาณ สองจุดสาม ล้านล้านบาทจากงบในยอดรวม สามจุดหนึ่ง ล้านบาทหรือคิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณที่ตั้งไว้สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรัฐวิสาหกิจวันนี้รัฐวิสาหกิจในประเทศไทยมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง แห่งประกอบกิจการที่ประสบผลขาดทุนนั้นหลายแห่งล้วนเป็นปัญหาที่รัฐบาลยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เช่นปัญหาของการบินไทยที่ยังจำเป็นต้องอาศัยวงเงินงบประมาณในการแก้ปัญหาอีกต่อไปเป็นการชี้เห็นถึงความล้มเหลวของการบริหารราชการแผ่นดินของท่านนายกรัฐมนตรีการแต่งตั้งผู้บริหารในรัฐวิสาหกิจต่างๆห้าสิบกว่าแห่งเกือบทั้งหมดเป็นนายทหารที่เป็นพวกพ้องของท่านนายกรัฐมนตรีและหลายท่านนั้นเป็นการตอบแทนบุญคุณเมื่อครั้งที่ท่านทำการรัฐประหารมาไม่มีความรู้ความสามารถโดยตรงในการทำกับหน่วยงานมิติการบริหารราชการแผ่นดินและการทุจริตที่เกิดขึ้นสวาปามทั้งเรื่องหน้ากากอนามัยเรื่องถุงมือยางทั้งๆที่อยู่บนพื้นฐานของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมีการหาผลประโยชน์จากงบประมาณขององค์กรขนาดใหญ่มองประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเมื่อหลักคิดของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเช่นนี้กับผมมีข้อสังเกตในเรื่องการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้น ห้า ประการด้วยกันครับเรื่องแรกการจัดทำงบประมาณนั้นไม่สะท้อนกับการแก้ไขปัญหาของประเทศจะเห็นได้ว่ายุทธศาสตร์ทั้งหกด้านไม่มีการกล่าวถึงยุทธศาสตร์ด้านโควิดแต่อย่างใดเลยสงครามในวันนี้เรียกว่าสงครามโควิดเป็นสงครามที่ควรจะให้ความสำคัญในเรื่องการจัดสรรงบประมาณแต่รัฐบาลทำประหนึ่งว่าสถานการณ์อย่างนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเหมือนประเทศไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตทำไมไม่มีการจัดสรรงบประมาณในยุทธศาสตร์ด้านการแก้ไข ปัญหาและการฟื้นฟูประเทศจากโควิดเมื่อการจัดสรรงบประมาณไม่สะท้อนปัญหาของประเทศส่งผลให้ความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนั้นไปไม่ถึงไหนแต่ท่านกลับไม่สามารถใช้กลไกของงบประมาณในการช้อนเศรษฐกิจให้กลับคืนมาได้การอัดฉีดเม็ดเงินลงแต่ละครั้งนั้นล้วนแต่เป็นวงเงินที่ไปถึงเฉพาะคนบางกลุ่มและหลายครั้งนั้นมีเงื่อนไขมากมายจน เอส เอ็ม อี หลายๆแห่งต้องล้มหายตายจากไปวันนี้ทั่วโลกเขากำลังพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวแต่ประเทศของเรานั้นเศรษฐกิจกำลังดิ่งเหวประการที่สองการไร้ประสิทธิภาพในการใช้เงินงบประมาณตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้วงเงินงบประมาณในการบริหารราชการแผ่นดินทั้งสิ้น ยี่สิบจุดแปด ล้านล้านบาทและกำลังจะใช้อีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก สามจุดหนึ่ง ล้านบาทแต่ไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจโตได้อัตราความเจริญเติบโตเศรษฐกิจของไทยในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมามีอัตราการเจริญเติบโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเหมือนตอนที่ท่านให้เงินกู้หนึ่งล้านล้านตอนนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาในไตรมาสแรกเศรษฐกิจกลับติดลบถึงลบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่าเป็นความไร้ประสิทธิภาพในการใช้เงินงบประมาณใช้เงินแล้วไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดเป็นรัฐบาลเวลิกู้กู้เงินมาแล้วไม่สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศได้สุดท้ายส่งผลให้หนี้ภาคครัวเรือนนั้นพุ่งสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประการที่สามท่านตัดงบประมาณที่สำคัญลงหลายจุดแต่งบกระทรวงกลาโหมกลับเพิ่มภาพที่เห็นได้ชัดที่สุดคือภาพของกระทรวงสาธารณสุขงบกระทรวงสาธารณสุขลดลงถึง สี่จุดสาม พันล้านบาทหรือคิดเป็นการลดลงลบ สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการลดลงครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีส่งผลให้งบที่ใช้สำหรับรักษาสุขภาพของพี่น้องคนไทยทั่วหน้านี่ลดลงตามไปด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคล้วนแต่ถูกตัดงบประมาณลงแทบทั้งสิ้นเริ่มจากกรมควบคุมโรคติดต่อมีหน้าที่เฝ้าระวังและควบคุมโรคถูกตัดงบประมาณลง สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วลงถึงลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นงบประมาณที่กรมนี้เคยได้รับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือเมื่อ สิบ ปีที่แล้วกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ดูแลเรื่องการตรวจวิเคราะห์ห้องปฏิบัติการทั้งหมดถูกตัดงบมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืองบน้อยที่สุดในรอบ หก ปีทั้งๆที่ประเทศไทยของเรานั้นมีศักยภาพในการตรวจเชื้อโควิดแค่ ห้าหมื่น ตัวอย่างต่อวันไม่เพียงพอแต่รัฐบาลยังมาตัดงบในเรื่องที่จำเป็นของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกและเป็นการเหลืองบน้อยที่สุดในรอบ หก ปีสถาบันวัคซีนแห่งชาติถือว่าเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงด้านวัคซีนกลับได้งบประมาณเพียง ยี่สิบสอง ล้านบาทครับเอามาทำอะไรครับท่านประธานทั้งๆที่วันนี้ประเทศของเรานั้นมีปัญหาเรื่องวัคซีนเรื่องการบริหารการจัดสรรวัคซีนให้เป็นประโยชน์กระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นกระทรวงหลักในการดูแลสุขภาพของพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิดแต่วันนี้การจัดงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลกลับไม่ได้ให้ความสำคัญกระทรวงนี้แต่อย่างใดเท่าที่ควรซ้ำร้ายท่านประธานยังมีการจัดตั้งศูนย์สบคขึ้นมาประกอบไปด้วยฝ่ายความมั่นคงซึ่งเป็นทหารมาควบคุมไม่มีความรู้เรื่องระบาดวิทยา ยึดอำนาจจากกระทรวงสาธารณสุขการดำเนินการของสบคเป็นที่ประจักษ์อย่างยิ่งถึงความล้มเหลวมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการกระจายวัคซีนที่เป็นปัญหาในปัจจุบันในขณะนี้แต่สำหรับงบประมาณกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองนั้นท่านดำรงตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้งบเพิ่มครับท่านประธานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีงบประมาณนี้งบประมาณที่กระทรวงกลาโหมได้รับนั้นคิดเป็นร้อยละ หกจุดห้า ของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงกลาโหมได้รับงบประมาณคิดเป็นร้อยละ หกจุดหก ของภาพรวมของงบประมาณของประเทศนั่นแสดงว่ากระทรวงกลาโหมนั้นได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประเทศกำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องโควิดกองทัพนั้นได้นำเม็ดเงินไปเรื่องจัดซื้อยุทโธปกรณ์สารเหล่าทัพเป็นเงินจำนวนมากกว่า แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาททั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้วิกฤตและเป็นเป้าหมายของการโจมตีจากประเทศใดในโลกเลยเงิน แปดพัน กว่าล้านนั้นยังไม่รวมงบผูกพันเป็นงบผูกพันข้ามปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดจากการจัดซื้อของห้าหน่วยงานในกระทรวงกลาโหมส่วนใหญ่หมดไปกับการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในต่างประเทศผูกพันระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทเป็นของกองทัพเรือกองทัพเรือแห่งเดียว สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทเป็นการจัดซื้อเรือดำน้ำแบบ จี ทู จี กับรัฐบาลจีนท่านประธานครับในสถานการณ์ของประเทศอย่างนี้ผมไม่เคยคิดเลยว่าทำไมท่านนายกรัฐมนตรียังกล้าเสนองบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำเข้ามาแสดงว่าท่านไม่แคร์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเลยเหรอครับประการที่สี่การกระจายงบประมาณไม่เป็นธรรมและเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องเห็นได้ชัดที่สุดก็คือการบริหารการกระจายวัคซีนแบบไร้ยุทธศาสตร์และไร้ทิศทางการประกาศว่าการฉีดวัคซีนนั้นเป็นวาระแห่งชาติเป็นเพียงวาทกรรมที่สวยหรูท่านนายกไม่เคยบอกเลยไม่เคยบอกเลยว่ารายละเอียดว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นท่านประธานครับกับตรงกันข้ามการกระจายวัคซีนไปในที่ต่างๆนั้นเมื่อรอบที่ผ่านมาจังหวัดที่มีพื้นที่สีแดงกลับได้รับการจัดสรรวัคซีนน้อยกว่าจังหวัดที่มีพื้นที่สีขาวหรือสีเขียวจังหวัดสมุทรปราการบอกว่าจะได้วัคซีนเข็มที่หนึ่งในเดือนมิถุนายน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โดสในขณะที่จังหวัดปทุมธานีอยู่ในโซนสีแดงได้รับการจัดสรร หกหมื่นสองพัน โดสแม้กระทั่งสสซีกรัฐบาลเองอย่างน้อยสองพรรคเขายังได้ออกมาตำหนิการทำงานของรัฐบาลว่าการจัดสรรการกระจายวัคซีนนั้นมีความไม่เป็นธรรมแล้วก็มีการเล่นพรรคเล่นพวกกลายเป็นศึกชิงวัคซีนเป็นปัญหาการกระจายวัคซีนที่ไม่หลากหลายไม่รวดเร็วไม่ทั่วถึงและไม่ทันการถามว่าวันนี้ยังไม่มีใครกล้าบอกออกมาว่าวัคซีนจะได้วันไหนและถ้าวัคซีนไม่มาท่านนายกในฐานะที่เป็นประธานสบคประธานศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดโปรดแสดงความรับผิดชอบด้วยนะครับด้วยการลาออกไปเสียเพราะวันนี้ประชาชนเขาไม่เชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์วิกฤตของท่านความคิดของท่านนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาเดี๋ยว walk in เดี๋ยวไม่ต้อง walk in เดี๋ยวลงทะเบียนหมอพร้อมเดี๋ยวไม่ต้องลงทะเบียนหมอพร้อมท่านรวบอำนาจในการบริหารไว้เพียงคนเดียวทำให้เกิดสูญญากาศทางด้านการบริหารงาน สุดท้ายเรื่องที่ห้าการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับท้องถิ่นแต่อย่างใดท่านประธานครับจากผลกระทบของสถานการณ์โควิดส่งผลให้ท้องถิ่นแต่ละแห่งมีรายได้ที่ลดลงสาเหตุที่รายได้ลดลงนั้นเกิดจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นได้ขยายเวลาการจัดเก็บภาษีโรงเรือนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและก็ลดอัตราการจัดเก็บลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้กระทบกระเทือนถึงรายได้ของท้องถิ่นแต่แทนที่รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้กับการพัฒนาท้องถิ่นที่ได้เน้นเรื่องการกระจายอำนาจรัฐบาลกลับหั่นงบท้องถิ่นลงอีก เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทหั่นเงินอุดหนุนลงอีก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนอกจากนั้นแล้วการจัดสรรเงินอุดหนุนที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนั้นเป็นไปในลักษณะที่เรียกว่าใครมือยาวสาวได้สาวเอาผมได้รับการบ่นจากท้องถิ่นหลายแห่งบอกว่าการจัดสรรนั้นถ้าให้เป็นธรรมแก่ท้องถิ่นทุกแห่งเขาบอกว่าควรจะจัดสรรเงินอุดหนุนแบบเงินอุดหนุนทั่วไปและมีการกระจายเงินด้วยความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นได้บริหารภารกิจเองโดยไม่รวบอำนาจไปที่ส่วนกลางจะทำให้การแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้นท่านกลับไม่ทำสิ่งที่เกิดในวันนี้คือวิกฤตศรัทธาในตัวท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนขาดความเชื่อมั่นในการทำงานของท่านประชาชนยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่าถ้าปล่อยให้ท่านบริหารเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวงเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทท่านจะสามารถพาประเทศให้พ้นวิกฤตไปได้อย่างไรวันนี้ท่านกำลังพาประเทศไปสู่ความเสี่ยงด้านวินัยการเงินและการคลังท่านกำลังทำให้คนสงสัยว่าวัคซีนที่รัฐบาลเตรียมฉีดให้ประชาชนนั้นยังไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพว่ามีเพียงใดเกิดความกลัวว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดีและวัคซีนทางเลือกในโลกนี้มีหลายยี่ห้อในตอนต้นท่านกลับไม่ใส่ใจคิดว่าสั่งมาแค่พอแต่สถานการณ์ระบาดในรอบที่สามนั้นเป็นสัญญาณเตือนให้กับพี่น้องคนไทยบอกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ชีวิตของคนไทยในประเทศนี้ทุกคนจะต้องได้รับการดูแลท่านนายกรัฐมนตรีอยู่มาแล้วเจ็ดปีเพิ่มจะประกาศเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเป็นวาระแห่งชาติแสดงว่าหกปีที่ผ่านมานี่ท่านไม่ได้ความสนใจในเรื่องนี้เลยจนวันนี้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศไทยถูกจัดอันดับอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยสี่จากหนึ่งร้อยแปดสิบในประเทศทั่วโลกอันดับตกต่ำลงเรื่อยๆการประกาศเรื่องนี้จึงเป็นเพียงวาทกรรมที่สวยหรูอีกเรื่องหนึ่งที่พูดออกมาให้ดูดีท่านไม่มีแผนขั้นตอนเลยที่ชี้ให้เห็นว่าต่อไปนี้การปราบปรามทุจริตนั้นมีความตั้งใจทำในเรื่องนี้แต่อย่างใดท่านประธานที่เคารพครับด้วยเหตุผลดังกล่าวกับผมจึงไม่สามารถรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า